นี่มันซองดีจริง
อืม ไข่แน่นๆเลย
แก้มแน่นๆเลย ไกลไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
มันต้อง
โอเคมัน อร่อยไหมคะ
ไม่รอ
อย่าอมข้าวค่ะ
ไม่ได้กินแล้วค่ะเคี้ยวกลืนลงไปหมดแล้ว
อ๋ออย่าอมข้าวค่ะเนาะ
ออกมาแล้ว
ขอบคุณครับ
กินน้ำกินส้มตำฝนก็ตกหนักหนัก เลยไม่ได้กินเลย
ตกค่ะ
เลยได้กิน KFC ข้างถนนเลย
วันนี้จะถึงบ้านก็4 ทุ่มกว่า
นี่หนังมันพระเอกยังหนุ่มอยู่เลย ทอมครูซ
ว้าว
เอาเลยให้เรา
ได้แล้ว
ว้าว ว้าว